สวัสดีครับวัยรุ่นสหายสายปั่นทุกท่าน ทักทายทุกคนเลยนะครับคิดถึงคิดถึงนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องของผมกันในวันนี้ เราจะไปอยู่กันในเกมเทศกาลหน้ากาก Mask Carnival กันนั่นเองครับผมไปเริ่มกันเลยกับทุน สี่ร้อยห้าสิบ เพียงเท่านั้นนะครับ อย่าไปมองว่าทุนน้อยแล้วมันจะไม่สนุกหรือไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวจัดให้ได้ภายในนี้เลยคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้นะครับเราไปใส่กันสัก อุ้ยมันเป็นแบบเศษๆว่ะจริงๆอยากจะไปสักสิบก่อนนะนั้นอ่ะแถมให้แบบอีกสองแล้วกันเป็นสิบสองนะครับ auto เอ้ย จะกด auto spin สิบที <laughs> ไปกดผิดปุ่มนะขออภัยด้วยครับมา อุ้ยมาถึงมี scatter หนึ่งตัวแต่ผมว่าตัวที่สองไม่น่ามาหรอกเป็น Wild มาแทนแล้วนะ scatter หายไปแล้วช่างมันแต่ว่า scatter ยังอยู่นะครับตรงไหนตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงข้างบนนี้มันมีเขียนว่าหนึ่ง scatter กันไปแล้วถ้าเกิดว่าได้ถึงสามตัวก็จะได้เข้า free spin หรือ free game กันนั่นเองนะครับผมอ่ะรอบนี้ก็เป็นรางวัลรวมกันไปหนึ่งร้อยสิบกันไปก่อนแล้วก็ scatter หายไปแล้วนะครับ สีล็อกวายอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเกมอื่นๆอะไรมากแต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะแตกง่ายนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละมาระลึกกันนะครับผมพยายามที่จะหยิบเกมเก่าๆหรือหยิบเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นมาให้คุณผู้ชมดูแบบให้ครบทุกเกมเลยนะครับผมอ่ะแต่ครั้งแรกของผมมาแล้วสองร้อยแปดสิบนะฮะ เฮ้ย auto spin สิบทีเริ่มแรกเมื่อกี้แตกไปแล้วเอาหมุนเพียงแค่สองไม้แตกเลยนะครับโอ้โหเป็นบ่อยเลยเว้ยเฮ้ยช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับไม้สองไม้แรกสามไม้แรกเนี่ยจะแตกเลยตั้งแต่ผมเริ่มทำมาในคลิปหลังๆหรือนับตั้งแต่วันปีใหม่ที่ผ่านมาแตกแบบมาอย่างไวเลยนะรอบนี้มี Wild ออกมาแล้วสามตัวโอ้โห นี่ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก Wild เป็น scatter สามตัวเมื่อกี้นี่เขา free spin รอกันไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็ได้ scatter มาแล้วหนึ่งตัวนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะมันผ่านไปแล้วนะครับข้างบนตรงนี้มีบอกว่าเรามี scatter แล้วหนึ่ง โอเคเป็นเฉพาะแตกกันที่สองโอ้โหแล้วตอนนี้รางวัล super mega ด้วยหนึ่งมายี่สิบสี่ครับแตกหนักมาแล้ว ครึ่งทางของ auto spin แล้วเรียบร้อยนะอีกห้าที เฮ้ยโอ้โหหมุนนานนี่เน็ตผมไม่เสถียรป่ะเนี่ย ถ้าหมุนถ้าเกิดมันหมุนนานไปต้องขออภัยด้วยนะเน็ตผมช่วงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้ แต่ก็อยากจะมาจัดคลิปให้แบบสนุกสนุกคุณผู้ชมได้ดูกันไง เอาแบบเอาใจวัยรุ่นทุนน้อยกันเลยว่าทุนหลักร้อยเพียงเท่านั้นเราก็สามารถปั้นขึ้นหลักพันได้นะครับคุณผู้ชมจะไปเลิกกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ โอเคได้มาอีกสองร้อยหกสิบหกนะครับเนี่ยผมก็แตกแบบเบาๆชิวๆกันมาเนี่ยตอนตอนนี้ก็สะสมกันได้มาได้ตั้งเอ่อสองพันห้าสิบเก้ากันไปแล้วนะครับ scatter ตัวที่สามไม่เข้าว่ะโอ้โหอุตส่าห์เข้ามาแล้วต้องสองตัวภายในหน้าแรกหน้าเดียวกัน เฮ้ย ใช้เวลาก็ยังไม่ถึง สามสี่ นาทีได้ก็มีตั้ง สองพัน ไปแล้วนะครับย้ำว่าทุนเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นหลักร้อยวัยรุ่นทุนน้อยอย่างเราๆก็สามารถจัดได้นะครับ ใช้ดวงอย่างเดียวเลย <laughs> แต่แน่นอนว่าคลิปนี้ผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะฮะย้ำเลยนะครับว่าไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาดเลยนะฮะ สามพัน ไปแล้วนะครับยังเหลืออีกตั้งสองที อ่าซูเปอร์มาอีกแล้ว เก้าพันเจ็ดร้อย เอ้ยไม่ใช่ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้ย ตายแล้วไม่เห็นจุดนะฮะเมื่อกี้หลอนตัวเลขไปหมดแล้วผมตาลายขออภัยด้วยฮะเมื่อคืนกินยาแก้ไมเกรนไป ตาลายเวอร์ไปหมดเลย วายออกสองตัวเลยในหน้านี้อื มวายออกมาสามไปเลย อย่าลืมว่าเปลี่ยนจากวายเป็น scatter ก็ดีนะพวกนะ อยากได้เข้า free game กันหน่อย จะไปเลิกกันสักเท่าไหร่ดีอะคุณผู้ชม นี่ผมก็ยังไม่ได้ปรับขึ้นเลยเนี่ย เล่นกันอยู่ที่เออสิบสองกันมานานแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวปรับหน่อยแล้วกันไหนๆก็พูดถึงแล้ว super mega มาอีกแล้วครับเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดครับผมซูเปอร์ออกไปแล้วสามที อือหือ อ่ะงั้นขึ้นไปสัก สี่สิบเลยไหม สี่สิบไปเลยแล้วกันครับ ใจถึงถึงหน่อย แต่อีกสักครั้งหนึ่งก็น่าจะพอแล้ว scatter ออกมาแล้วสองตัว โอ้โห ปล่อยผ่านซะอย่างนั้น scatter ถ้าหนึ่งตัวไม่รุนละสองตัวยังไม่เข้าเลย ไหลไปไหลไปไหลไปทางขวานะฮะ เกมนี้จะ combo เป็นการสัญลักษณ์ไหลขวา วายสองตัวแล้ว สะสม scatter ไว้อยู่หนึ่ง เป็นแจ็คพอตแตกไปฮะ ส่งท้ายสำหรับคลิปนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับแปดร้อยห้าสิบ วันนี้ scatter ไม่เข้าฟรีเลยนะครับผมได้เพียงแค่ลุ้นเฉียวๆไปเท่านั้น โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จัดให้ดูแล้วนะครับผมทุนน้อยๆอย่างเราๆสี่ร้อยห้าสิบ เพียงเท่านั้นก็ได้ขึ้นมา สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า หรือคิดซะว่าเป็น สี่พัน เอ่อ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้ ปัดปัดเศษขึ้นไปหน่อย เท่ากับว่าเราคว้ามาได้ สี่พัน เลยนะเว้ยพักพวก เออเป็นไงแจมๆนะฮะ โชคดีทุกวัน เฮงๆทุกวันจริงๆผมเนี่ย คลิปเก่าๆก็ดูประมาณนี้ฮะ สามสี่พัน บางวันเป็นหมื่นก็มีนะครับ อันนั้นก็เฮงจัดๆนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เออ ฝากติดตาม Subscribe กันด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ